สวัสดีครับ สิ่งที่รถทุกคันต้องมีคือไฟส่องสว่าง ทั้งจากด้านหน้า ด้านท้าย ในห้องโดยสาร แม้แต่ช่องเก็บของที่ฝากระโปรงท้ายสำหรับรถเก๋ง หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมี เปิดไฟหน้าเป็นไฟต่ำเลยทีเดียวสว่างกว่าไหม อันที่จริงแล้วไฟส่องสว่างมีวัตถุประสงค์ 2 อย่างนะครับ คือ 1. ช่วยในเรื่องทัศนวิสัยของผู้ขับขี่ ให้มองเห็นทางและข้างทางได้อย่างชัดเจน กับ 2 คือช่วยให้ผู้อื่นเห็น และระบุตำแหน่งของเราได้ชัดเจน โดยที่ไม่รบกวนสายตาผู้ขับขี่อื่นจนเกินไป ดังนั้นกฎหมายคือพระราชบัญญัติรถยนต์ พศ 2522 จึงกำหนดให้รถยนต์ทุกคันต้องมีไฟหรี่หรือ side light ติดอยู่ด้านข้างของไฟส่องสว่างทั้งซ้ายและขวา และเป็นแสงสีขาวหรือสีเหลืองเท่านั้น ซึ่งสองข้างต้องเป็นสีเดียวกันด้วย จะเป็นสีอื่นหรือหลากสีสันไม่ได้ ผิดกฎหมายมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท ตอนหน้ามาดูการใช้ไฟส่องสว่างต่างๆกัน สวัสดีครับ